เจอแดงหรอกเราจะเจอสีทอง เราอาจจะเจอสีทองก็ได้นะพี่ เราอาจจะเจอเกมมาสเตอร์ <laughs> เอาเอาแล้วพวกพี่อยู่ไหนอะโลกสี่เหรอโอ้โห
ช่วยผมด้วยเฮลมี
วีเวทจะยิงกูซะแล้ว
ใครยิงถังแดงโกดอ่ะใครยิงถังแดง
โอ้ย
จะยิงกูซะแล้ว
โกดอ่ะ
ไอ้เหี้ยอุ้ยยิงคมเกินมึงยิงคมเกิน ไอ้
พี่พลตาย ได้หมดเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยยิงเจ็บมากยิงเจ็บมาก
ปืน
หนีได้ปะ
รถเก็บไปดีเราไปแล้วเนี่ย้
มาแล วลูกผู้ชายพันดี
นี่ล้อ
หนีทันไหมหนีทันไหม
ดูทรงแล้วน่าจะทันนะตอนนี้
เออหนีเหอะหนีเหอะตัวเดียวอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมันกี่ตัวพี่มันกี่ตัว
อยู่ไม่ได้แล้วเยอะเกิน
กี่ตัววะ
อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหว
น้องตามพี่เบอร์สี่ละตามพี่เบอร์สี่ละ
เนี่ย ไอ้เจ๊
อะไรอะไร
เอ้า
ดีเอ็นเลย
วิ่งกลับไปเหรอ
ไม่ต้องกลัวฆ่ามันให้หมด
มันต้องกลัวฆ่าไม่หมดจะให้
มันฆ่าเราหรือเราฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่ามัน
มันฆ่าเรา
เอ้ยแต่น้องว่าให้มันฆ่ากันก่อนเถอะ
เออรอให้มันฆ่ากันพี่แล้วก็แอบตุ๋ยมันไง
เราค่อยไปเสริม มีใครมียาปะ
ผมไม่มี
เอา เอ้ยไม่มีไอวอลอะ
บายบายพี่พลลาก่อนลาขาด
ไม่เห็น เกมที่เรามาจุก
จะกรูจะกรูจะกรูพี่อุจูอุจูตายเลย
เล่นกูลำบาก
เฮ้ยแต่ผมข้างบนนี่ไม่เห็นคนเลยนะพี่ไอคนนึงมันอยู่แถวๆข้างล่างอ่ะ
เจอยาแล้ววิ่งเก็บยาก่อนแล้วอย่าไปสนโลกแล้ว
ใครปาแฟดวะ
ปัดยาก่อนแล้วจ้า
เฮ้ยพี่บอลลูนแต่ข้างเราพี่ของดีเว้ย
อะไรนะ
ไอบอลลูนอะพี่เห็นปะมันลอยตุ้งแต่งตุ้งแต่งอยู่น่ะ
มันน่าจะแบบเลย
รู้ว่าเสียงต้องคงต้องขอ
เฮ้ยข้างบนอยู่ข้างบนนี่ที่ไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นโอ้โหข้างบนข้างบน
วัด อ้าวอ้าว
ดาวหนึ่ง
ไปละ เราจะยิงกันก็ช่างไปละ
ไหวเฉย
โอ้ย what the fuck ไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่พล
เออเจ็บแล้วนะ
พี่พลพี่พล
ไม่ตายไอ้เวน
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
พี่พลขาพี่พลขาพี่พลขาช่วยหนูด้วยค่ะมันมีลูกซองควงค่ะ
ไอ้นี่ไง
พี่พลขา
ใครยังไม่มียาปะ
เฮ้ยสนใจกูหน่อยกูจะโดนยิงตายแล้ว พี่พล มาช่วยผมหน่อยมันมีลูกซองควงมันอยู่ตรงหน้าผมเลย
ใครไม่มียาปะ
เฮ้ยใครก็ได้ มีใครสักคนที่รักฉันไหม ผมไม่กล้าเข้าชาร์จมันมีลูกซองคุณ โอ้เก็บของโอ้ยมันชาร์จกูแล้วมัน
ไปกัน ไป
มาสิโอ้ยลูกซองควงยัดแม่มึงอ้าว
อุ้ยมีตัว
เพื่อนกูมาแล้วเฮ้ยเพื่อนกูมาแล้ว เออ ลูกซองควงกูไม่กล้าเข้าใกล้เลยกูยอมเลย
แม่เกือบไม่ทันแล้วไหมล่ะ
เกือบได้เป็นโลนเกือบได้ไปนอนกับยมบาลเลยพี่
แก้ว
เชี่ยมาดูกูคนบ้าปะเนี่ย
ผมขอเก็บของไปเลยนะพี่นะ พี่จะลูกซองควงไปแล้วเดี๋ยวผมให้
ลูกสาวมันมีสกิลคนละบ้านเลย
เอ้ยขอบคุณมากที่มาช่วยเหลือพี่ในยามที่ผมลำบาก
เอาเฮ้ยเพื่ออะไรวะเฮ้ยถามจริงเปลืองไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกผมรู้ว่าพี่รวยเว้ยพี่รวยไอ้บอมรู้
ไปลงล่างกันไป
ไป
นี่มาฟังนี่
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง โอ้เมื่อกี้ถ้าวินาทีนั้นไม่มีแบบไม่มีความช่วยเหลือจากพี่ผมอาจจะตายไปเลยก็ได้นะ UBN
ทำแล้วอยู่หลังบ้าน
เฮ้ยเลือดว่ะเฮ้ยเจอหน้ากากออกซิเจนกับหมวก ไอ้เชนูมันยิงรัวๆเลยพี่เห็นว่าไอ้ NOOB อ่ะตามเมื่อกี้เราก็เจอมันไปพี่เมื่อกี้ชื่อมันขึ้นจะ ยิงรัวเกินนี่อาจจะมีพลังพิเศษก็ได้นะ
โอ้ตกใจว่าเป็น
<laughs> ลงเป็นข้างบนนึกว่าคนไงพี่ ข้างในมีลูกซองครับข้างในมีลูกซองตรงนี้มีลูกซอง
แล้วก็ซีนเนี่ยใครเอา
ไป
น้อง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 
ไม่ทันหรอกกูจิกไปแล้ว
โอ้ยเจ๊
เอา
ให้คืนให้คืนให้คืนหยอกหยอกหยอกตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยให้คืนแล้วเนี่ย Mark ตำแหน่งให้เลย
ใครยังไม่มีไอวอลบ้าง
เนี่ย mark ตำแหน่งไงนะว่าไอ้ scope สี่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย mark กันเลยเนี่ย
มีใครเอาไอวอลปะ
อ้าวไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาแล้วหรอ scope สี่งั้นเก็บของไว้เองนะ
ไอ้เจมันได้ยินเสียงไหมวะ
scope สี่ไม่มีใครเอาหรอกครับ
<laughs>
ไปละ
เป็นคำสัน
พี่พลได้ยินเสียงป้าโหล ได้ยินเสียงไหม
เสียงได้ยินเสียงได้ยินแล้ว
ไม่ไอ้ใครเมื่อกี้ผมมาสโคปสี่เดียวเมื่อกี้อ่ะ
เสียงหายต่อไปอีก
โอ้ ใส่หูฟังก่อนทุกคนไม่มีใครได้ยินกูเลยสัตว์ ฮัลโหลมีคนได้ยินไหมคะ ได้ยินกี่เปอร์เซ็นต์ได้ยินแบบชัดเจ๋วไหม อ๋อเหรอ ไอเบนซ์ไอเบนซ์ไอเบนซ์ขอลูกกระสุนเออามามาเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้ เอาไอ้เหี้ยกูให้แล้วเสือกวิ่งหนีอีกไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ ร้อนจังเลย Dark Widow Dark Widow 4 9 4 8 2เฮ้ยโอ้พี่พลวิ่งเร็วนะพี่เอาเคลลี่พี่เอาเคลลี่เหรอเคลลี่เออชื่อแครี่มันติดมาจากโอวีไอ้เหี้ย เอ้ยพี่พลเหลือ22คนแล้ว เฮ้ย ไวเกินบางที ต้องการอะไรที่มันท้าทายกว่านี้นะ แต่ละคน จะได้สโคปสองอ่ะ พี่พลได้ยินปะ
ฮัลโหลพี่บน
ในเมื่อมีใครยินแล้วแล้วก็ปิดไมค์เลยคุณผู้ชมจบ ว่าจะเข้า Discord ได้เป็นทางแบบที่ดีที่สุดเลย What the fuck หอนาฬิกาคนโคตรเยอะไอ้เหี้ย คนเต็มเลยพี่พลได้ยินป้าโหล ขึ้นมานี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีตัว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  เอาแล้วเอาแล้ววงแตกวงแตก
ขึ้นปอมแล้วขึ้นปอมแล้วขึ้นปอมแล้ว
ใจเย็น
ไม่โดนเลยวะ
ยังเปิดโปรวะ
เฮ้ยแสบหูแป๊บนึง
ไอ้ดอกตั้งหัวไม้เลยพี่ ลงหัวมัน ลงหัวเลยพี่มัน เตรียมบอก พี่มันไม่เตรียมบอกอะไรเลยไม่บอก เดี๋ยว